สูงอยากเตี้ย เตี้ยอยากสูง มันคือปัญหาโลกแตกครับคันนี้ตัวเตี้ยแต่งแบบตัวสูง ไอคนซื้อตัวสูงก็ไปแต่งแบบตัวเตี้ยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมไม่ซื้อที่ชอบนะครับ มันอยู่ที่งบประมาณ <laughs> ถามว่าคันนี้ทำไมอยากสูงครับ ตัวเตี้ยมันถูกกว่าตัวสูงนะครับ เอาล้อใหญ่มาใส่ครับ เอาบันไดมาใส่อย่างนี้นะครับคันนี้ไมล์90,000เป็น 1.9S นะ 2019 นะ ดูภายใน เบาะผ้านะครับ เกียร์ 6 สปีด มาดูสิอ่ะนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ มีคราบเคลือบอะไรบ้าง ไม่ต้องตกใจนะครับ <coughs> ท้ายเดิมๆแบบนี้อ่ะดูครับนะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆ เห็นไหม โอ้โหนะครับ สายยาง 17 มาตัวสูงนะครับ แต่รถเป็นตัวเตี้ยนะ นี่ดูครับ เห็นไหมเบาะขาดด้วย <laughs> นะ ไมล์90,000นะครับ เกียร์ 6 สปีดครับ ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้ นะครับท่อไม่ได้เปลี่ยนแผ่นเพจอยู่ครบเป็นไงวัยรุ่นนะครับ 419,000 ลูกค้าเกรดดี 7,100 ลูกค้าเกรดว่าง 8,000 สนใจทักแชทเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอน